ชาเลท วาศิตาแฮเมนาว ชื่อเล่นชาเลท เป็นนักแสดงหญิงลูกครึ่งไทย เยอรมัน โด่งดังจากการรับบทในละครหลายเรื่องอาทิ เรยาจากละครเรื่องดอกส้มสีทอง กุมาริกาอีโกลเด้นเบบี้ จากละครเรื่องสื่อรักสัมผัสหัวใจภาค1และภาค2 ต่างๆจากละครเรื่องสายลับสามมิติ สร้อยสร้อยสุดาเทวีจากละครเรื่องดงพญาเย็นและโนรี ชาเลท วาศิตา เกิดเมื่อวันที่ 13 มีนาคมปีพุทธศักราช 2548 เป็นลูกครึ่งไทย เยอรมัน มีบิดาเป็นคนเยอรมัน และมีมารดาเป็นคนไทย มีพี่สาวหนึ่งคนชื่อไมลีนโยซิตาแฮเมนาว จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนเลิศล่ากาญจนาภิเษก ต่อมาเธอได้ลาออกจากโรงเรียน เพื่อสอบเกณฑ์หรือ General Educational Development ซึ่งเป็นการสอบเทียบวุฒิม.6 เพื่อนำไปศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งเธอก็สอบผ่าน และได้รับใบประกาศนียบัตร เทียบเท่าระดับวุฒิการศึกษามัธยมปลาย ตามระบบอเมริกันในที่สุด เปิดภาพล่าสุดชาเลท วาศิตา อดีตนักแสดงเด็ก เจ้าของประโยคดังสุดฮิตอีแก่บ้าน้ำลาย ตอนนี้ผันตัวเป็นนางเอกเต็มตัว แซ่บมาก บอกเลยว่าถ้าพูดประโยคในละครเรื่องดอกส้มสีทอง อย่างประโยคที่พูดว่า อีแก่บ้าน้ำลายพูดพร่ำอะไรไม่รู้เรื่อง สอนตัวเองซะก่อนเถอะ ทำยังไงถึงไม่ต้องเป็นแม่ค้าจนหัวงอก หลายคนจะต้องรู้จัก พร้อมกับภาพจำที่เป็นเด็กสาวผมหยิกยืนวินแม่ค้า โดยนักแสดงเด็กที่รับบทบาทนั้นก็คือ ชาเลท วาศิตา จากบทบาทเด็กปากแจ๋ว สู่นางเอกเต็มตัว ที่ยิ่งโตยิ่งเฉิดฉายน่าจับตา อีกทั้งความสามารถ ทางการแสดงการร้องการเต้นไม่ธรรมดาครบเครื่อง เป็นนักแสดงรุ่นใหม่น่าจับตาคนใหม่ของวงการ เรียกว่าโตมาดี ฝีมือการแสดงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเพิ่งเปิดผลงานละครใหม่ บางกอกคณิกา เตรียมออกอากาศเร็วๆนี้ทางช่องวัน 31 ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ